ภัยแล้งปีนี้มีแนวโน้มรุนแรงและอาจจะไปซ้ำเติมปัญหาฝุ่นควันนะคะทำให้ภาคประชาชนพยายามที่จะขยายความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาขึ้นมาหนึ่งในนั้นมีการจัดงานขึ้นมานะคะเพื่อที่จะขยับให้เกิดความร่วมมือของท้องถิ่นมากขึ้นค่ะ ประชาชนเยาวชนตัวแทนหน่วยงานภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกิจกรรมเทศกาลเพื่อลมหายใจเชียงใหม่ร่วมใจแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ที่สภาลมหายใจจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นบริเวณสวนป่าในเมืองแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ แนวคิดสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการจะให้เกิดการทำงานร่วมกันเพื่อลมหายใจเดียวกันโดยให้ทุกภาคส่วนนั้นมีส่วนร่วมในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นลดการเผาแล้วก็ลดปัญหาฝุ่นควันนะคะโดยภายในงานก็มีเวทีเสวนาธรรมชาติชีวิตและลมหายใจของคนเชียงใหม่ เวทีเสวนาที่ว่านี้ก็จะมีการระดมความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ด้วย ประธานคณะกรรมการอำนวยการสภาลมหายใจเชียงใหม่บอกว่าสถานการณ์ภัยแล้งปีนี้มีแนวโน้มรุนแรงค่ะซึ่งจะทำให้เกิดจุดความร้อนมากตามไปด้วยการที่ทุกภาคส่วนมาร่วมกิจกรรมกันจะทำให้เกิดพลังขับเคลื่อนมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ปัญหาวางแผนปฏิบัติการและร่วมสรุปบทเรียนซึ่งจะเป็นพลังพื้นฐานสำคัญนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม
ก้าไม้อยู่ที่บ้านเยอะพอสมควรนะคะ
เราอยากให้ทุกคนได้รับรู้
แล้วก็คิดว่า
เข้าใจ
สักเกินครึ่งหาในท้องตลาดไม่ได้หมายความว่าต่อให้มีเงินไปซื้อ
สถานการณ์นี้ร่วมกันว่า มันเป็นสถานการณ์ร่วมที่เราต้องเจอ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันเปลี่ย
ที่คำเที่ยงหรือที่กลางดงก็หาซื้อไม่ได้
นแปลงวิถีชีวิตของเราเอง ช่วยกันบอก ช่วยกันเตือน
ครับผม
ช่วยกันขยาย ช่วยกัน
โอเคครับสำหรับช่วงแรกนะครับมีประเด็นเพิ่มเติมที่ผมอยากจะเพิ่มเข้าไปก็คือว่า
ให้ความรู้ทุกคนและผมคิดว่าเนี่ยแหละ ถ้า ทุกคนรู้เข้าใจตระหนัก
ผมเห็นด้วยกับพี่จิมากคือ
ร่วมกันเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีคุณภาพเกิดขึ้น
มันมีต้นไม้อีกมากมาย ที่ดีๆอยู่ในป่าบ้านเรานะครับผมเคยดูข้อมูลเนี่ย
และนี่คือความยั่งยืนในอนาคตครับ
ที่ผ่านมาปัญหาฝุ่นควันในจังหวัดเชียงใหม่เกิดขึ้นจากหลายสาเหตุนะคะทั้งฝุ่นควันจากในเมืองก็มาจากการใช้ยานพาหนะการก่อสร้างและโรงงานอุตสาหกรรมมีฝุ่นควันจากการเผาพื้นที่เกษตรและไฟป่าฝุ่นควันมาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยซึ่งส่งผลต่อระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมยาวไปจนถึงเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและสุขภาพของประชาชน